พอเอกสารของลูกจ้างไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะเลย เพราะว่าหน้าพาสปอร์ตที่แสดงความเป็นตัวตนของเรานะคะ ก็อันนี้ทุกคนก็ควรที่จะมีแล้วตั้งแต่ที่ตอนสมัคร
อือฮึ
นะคะอันที่สองเอ่อหลักฐานในการโชว์ว่าเราสามารถที่จะทำงานเอ่อทางด้านการศึกษา เพราะฉะนั้นเอ่อก็ก็จะไม่มากก็แค่ว่าวุฒิเอออย่างต่ำม หกหรือว่า high school นะคะแต่ว่าในเคสที่เราเคยพูด episode ก่อนหน้านี้ว่าถ้ากรณีที่ไม่ได้จบ high school จบแค่มสามอะไรเงี้ยสมัครได้ไหมเอ่อก็สมัครได้เฉพาะบางตำแหน่งงานที่เราจะคุยเป็นเป็นเคสเคสเป็นกรณีไปรายบุคคลแล้วก็งานที่เขาเปิดรับดูว่าเอ่อที่ที่ดังกล่าวเขาจะรับไหมแต่ว่าเราก็ได้แนะนำด้วยว่าเออไปเรียนกศนเพิ่มก็ได้เพราะเขาก็มีนะคะกศนแบบสองปีที่มีเกรดที่เราคุย episode ที่แล้วอันนี้เพื่อที่ใช้มาในการประกอบใบสมัครแล้วทางทนายคือเอกสารตัวนี้ทางทนายเขาก็จะดูแล take care แล้วก็เราก็มีหน้าที่ที่จะลงนามต้องเซ็นเอกสารหลังจากที่ตรวจสอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดโดยเฉพาะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากการสะกดชื่อต้องตามหน้าพาสปอร์ตเด๊ะๆไม่ให้ผิดโดยเฉพาะนามสกุลเวลาถ้าถ้านามสกุลผิดตัวอักษรหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องมีการแก้ไขแล้วก็ทำให้มันถูกต้องแล้วก็วันเดือนปีเกิดด้วยเช่นเดียวกันเพราะตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอืมอ่ะฮะ
โอเค แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ เอกสารของผู้สมัครเมื่อตะกี้ที่พี่นีน่าบอกก็มีพวก เอ่อ เอกสารพาสปอร์ตใช่ไหมคะ แล้วก็
อือฮึ
ในส่วนของ
ใช่มีหน้าพาสปอร์ตที่แสดงตัวบุคคลต้องคือตอนตอนที่สมัครเราก็จะขอมาแล้วเพราะว่าการกรอกใบสมัครชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดต่างๆก็คือให้อ่าตรงตามเพราะแสดง
อือฮึ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
คือไม่ได้แบบว่ามีตัวปลอมหรือว่าไม่ไม่ได้ใช้คนอื่นแล้วก็
ค่ะ
การไฟล์ในขั้นแต่ละขั้นอะไรเงี้ยพวกตัวสะกดพวกเอ่อวันเดือนปีเกิดอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้องเหมือนกันเด๊ะๆไม่งั้นจะมีปัญหาภายหลัง
อือฮึ อืม อืม อือฮึ
การที่เราไอเนี่ยเอ่อจะต้องตรวจสอบตรวจแล้วตรวจอีกให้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 ถูกต้อง
ใช่อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าฮะ
แล้วใน ใน ในขั้นเนี้ยเราก็ต้องเตรียมใบเกิดด้วยเนาะ ใบเกิดด้วย
โอ
อื้ มเตรียมใบเกิดด้วย
ใช่แล้วเอกสาร นอกบ้านเราถ้าเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการแปลให้เป็นภาษาอังกฤษเอกสารทุกอย่างจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษเพราะเราต้องเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบเอกสารเราเขาไม่สามารถไม่มีใครที่จะอ่านภาษาไทยได้แล้วเขาก็จะไม่
อืม
accept ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวจริงภาพประกอบพร้อมกับการแปลเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษกับบริษัทหรือบุคคลที่มี Certify ในการแปลเอกสาร